สวัสดีค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะเราก็ มาดูเรื่องการคำนวณหาพลังงานความร้อนที่สะสมในอาหารหมายความว่าในอาหารแต่ละชนิดนะคะมันก็จะมีพลังงานความร้อนสะสมอยู่ และเราก็ทำการ คำนวณหาว่าในอาหารแต่ละชนิดเนี่ย จะมีพลังงานความร้อนสะสมอยู่เท่าไหร่ซึ่งในการทดลองที่ผ่านมาเราทำการทดลองเรื่องการหาพลังงานความร้อน ที่สะสมในเมล็ดถั่วลิสงแห้งนะคะที่เราถั่วลิสงมาเผาไฟแล้วก็วัดอุณหภูมินั่นแหละค่ะนะคะ นั่นแหละก็คือการหาความร้อนเรามาดูวิธีการคำนวณมาทดลองแล้วเราต้องมีการคำนวณหาพลังงานความร้อนนะคะ ทีนี้อันดับแรกเลยเราต้องมาดูว่า1แคลอรี่หมายความว่าอย่างไรนะคะ ก็หมายความว่าพลังงานความร้อนที่ทำให้น้ำนะคะ1กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียส น้ำ1กรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียสถ้าเกิด1แคลอรี่หมายความว่าน้ำ1กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียสทีนี้นะคะต่อไป หน่วยพลังงานความร้อนหน่วยมาดูหน่วย นะมีการ1กิโลแคลอรี่ มีค่าเท่ากับ 1,000 แคลอรี่ นี่ก็คล้ายกับกิโลกรัมเลย1กิโลมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมนี่ก็เหมือนกัน1กิโลแคลอรี่มีค่าเท่ากับ 1,000 แคลอรี่ ตัวย่อ CAL นะคะ ต่อไป ถ้าเกิด1แคลอรี่ล่ะ1แคลอรี่1แคลอรี่มีค่าเท่ากับ 4.2 จูลนะคะ1แคลอรี่มีค่าเท่ากับ 4.2 จูล